สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้ามาเข้าใหม่นะครับนี่ครับเป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับรถไถนาเดินตามรถไถนั่งขับนะครับ มีทั้งรุ่น มีรุ่นจานคู่นะครับ จานคู่รถไถนาเดินตาม จานคู่รถไถนั่งขับ ขากระทู้รถไถนั่งขับนะครับ ครบหมดเลยครับ ของเข้ามาประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับ นี่ครับ กำลังเอาลงครับ อยู่นี่ก็มีนะครับ นี่ก็เตรียมจัดส่งลูกค้าทางไปรษณีย์นะครับนี่เก็บเงินปลายทางครับผม สินค้าขายดีมากครับ รุ่นจาน คู่รถไถนาเดินตาม หกแถว รถไถนั่งขับ จานคู่หกแถวครับ นี่ครับดูทางนี้ครับ นี่ครับดูด้านหลังของ หกแถวจานคู่นะครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบระหว่างขาจะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับ จานเป็นจานแหวกขนาดแปดนิ้วนะครับ สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ครับผม นี่ครับ ดูข้างในครับ ครับเจาะรูมาทั้งหมดห้ารูนะครับ ข้าวก็จะลงเป็นหลุมนะครับ ลงเป็นหลุม หลุมละประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ สี่ถึงห้า เมตร ครับ สี่ถึงห้า เมตร ความห่างของข้าวก็จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับ นี่เราใช้นั่งขับ ใช้นั่งขับนะครับหน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบเหมือนกันครับระหว่างขาจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนนะครับ สินค้าเข้ามาใหม่ครับเตรียมจัดส่งลูกค้า นะครับเปิดถังก่อน จานมาจอดมาทั้งหมดหกรูนะครับ ขายดีครับขายดีครับรุ่นนี้ นี่ก็ใช่ครับ เข้ามาทั้งหมดยี่สิบเครื่องนะครับยี่สิบเครื่องยี่สิบตัว เตรียมลงครับ ลงเสร็จแล้วก็เตรียมจัดส่งลูกค้าทางไปรษณีย์ครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถ โทรสอบถามหรือสั่งจองได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ